เทอมนี้เขาสอบได้ที่บ๊วยของห้องเลย คุณรู้ไหม
ลูกเก่งหลายอย่าง ลูกรู้ใช่ไหม แม่อาจจะมีไอเดียอะไรดี
ผมไม่เห็นว่าส่งเด็กๆไปอยู่บ้านแม่ผมในช่วงปิดเทอม จะช่วยแก้ไขอะไรได้
ๆแม่คุณจะช่วยให้ลูกคิดได้
หลานช่วยไปเก็บฟืนในป่าให้อาม่าหน่อยได้ไหมนะจ๊ะ
ปีนี้
เอ้ย
เตรียมตัวให้พร้อม กับการพบกันที่สุดแสนประทับใจ จุดเริ่มต้นของมิตรภาพ
หัวนายดูคล้ายดวงจันทร์เลย งั้นฉันจะเรียกนายว่ามูน
นำมาซึ่งเสียงหัวเราะ และช่วงเวลาที่มีความสุข การเริ่มต้นของมิตรภาพแสนอัศจรรย์
มีนายเหมือนมีเพื่อนเป็นร้อยคน
และการผจญภัยที่พิเศษไม่ธรรมดา
ไม่นะ มูน
พวกเขาหายตัวไป
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เด็กๆกับแม่คุณ พวกเขาหายตัวไป
อยู่เฉยๆอย่าเพิ่งแพนิค
กับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น
โอ้ การผจญภัยที่เรามีด้วยกันนี้วิเศษเหลือเกิน
Moon The Panda เพื่อนรักจากขุนเขา
ฉันจะลองเลียนแบบนายดีไหม
สิบสอง สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์